ค่ะ วันนี้นะคะเอางานตัวสั้นนะคะ งานตัวสั้น ลำแปดมิลนะคะ roller ข้างนะ เดี๋ยววิจะประกอบนะคะ ถ้าลูกค้าได้ไปลูกค้าจะได้ไปในสองส่วนนะ ส่วนพันท้ายนะคะแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนชุดบนนะคะ จะได้ไปแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ วิจะสอนให้นะง่าย ๆเลยนะคะ ลูกค้าก็คือลูกค้าจับแบบนี้นะคะ จับพันท้ายขึ้นมา เอางานนะคะ ชุดบน วางนะคะ เอางานชุดบนวางนะคะ วางตามร่องนะคะ แบบนี้เลยโอเค แบบนี้นะคะ เราก็เริ่มจาก ท้ายอ่า เริ่มจากท้องนะคะ น็อตตัวใหญ่สุดนะอ้วนนะคะ ใส่ลงไป เขาจะยึดพันท้ายไม้นะคะ กับตัวลำนะคะ ให้ติดกัน เดี๋ยวนะคะ โอเค อ่ะทีนี้ ยึดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นงานอ่า ตัวยาวจะยึดข้างหลังนี้นะคะ ยึดตรงลำนะคะ ให้ติดกับพันท้าย ตัวนี้สำคัญนะ เขาจะอยู่ใกล้พวก อ่าไกนะคะ ต้องยึดให้ ให้แน่นนะคะ แล้วก็จะมีปีกนะคะ ทั้งสองด้านนะ ข้างละตัวนะคะ อ๋อสองตัวเลย เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ อันนี้งานตัวสั้นนะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ อ่า ข้างหนึ่ง อืม อ่า ทีนี้ยึดน็อตเสร็จแล้วลักษณะเขาจะอยู่ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ยางนะคะ เวลายางเรา เราต้องผูกก่อนนะคะ ผูกกับตัวนี้นะคะ ที่เป็นงานสแตนเลสข้างบนนี้นะ มีรูสองรูนะคะด้านสองทั้งสองด้านนะ อ่าทีนี้เราก็เอาเชือกนะคะ ลอดเข้าไปนะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เวลาเราผูกยางนะคะ เราจำเป็นต้องผูกแบบ เกือบถึงปลายก่อนนะ เพื่อลองนะคะ ว่าเรามีแรงดึงแค่ไหน ถ้าเรามีแรงดึงเราก็ค่อยผูกเพิ่มนะคะ ตอนนี้วิจะลองปลายก่อนนะ อ่าลองปลายก่อนเลย ไปปลายเชือกนะคะ ถ้าลูกค้ามีแรงดึงเยอะลูกค้าก็ค่อยขยับลงนะ ตอนนี้เราจะปลายเชือกไว้ก่อนนะ ทีนี้อ่า พอผูกเชือกนะคะเขาก็อยู่จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้เราดึงนะคะ ให้เข้ามาใน roller นะคะ อ่า เข้ามาเห็นไหมคะ อ่า ทีนี้อีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ ดึงให้เข้ากับ roller จะอยู่แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ test กันนะคะ ก็ค้ำนะ เราก็ค้ำที่หน้าขาหรือว่าหน้าท้องเราก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงยางนะคะ ดึงยางทั้งสองข้างลงมานะคะ อ่า แบบนี้นะ แล้วก็ลำแปดมิลนะคะ ใช้ลูกแปดมิลใส่ลงไป ให้ลูกเขาลงมาที่ตัวส่งลูกนะ งานส่งระบบนะคะ ตัวส่งลูกเป็นสิ่งสำคัญนะคะ safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ เราก็จะ test ระบบไกระบบ safe แล้วก็การยิงให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ งานตัวสั้นนะคะ ปีกแคบนะคะ ลูกค้าก็จะได้ ลูกแปดมิลหนึ่งร้อยลูกนะคะ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งดอกนะคะ จะได้ชุดไปแบบนี้นะคะ ถ้าอุปกรณ์เสริมลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ในราคาโอนคำว่าโอนหมายถึงโอนก่อนส่งนะคะ โอนก่อนส่ง หนึ่งถึงสอง วันนะ การเก็บเงินปลายทางจะมีบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะคะ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะว่าอยากจะได้แบบ สะดวกแบบไหน สะดวกแบบโอนหรือแบบเก็บเป็นเงินปลายทางอยู่ที่ลูกค้าสบายใจนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ